สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะตอนนี้อยู่กับผมจาดิวแมวเป้านะครับผมคลิปนี้เราอยู่กันที่หน้าเกม Ancient Tumble นะครับผม ทุนมา สิบ เค อืม อืม เดี๋ยวนะ สามพันสอง กำลังดีป่ะ เบ็ดแปด มันก็แตกยากอยู่นะเกมนี้แต่ก็แตกได้ อืม เหรียญมาเยอะอยู่นะฮะแต่ว่าคูณยังน้อยอยู่ โอเค อืม เรียบร้อย มันก็จะแบบเนี้ย ก็ต้องทำใจกันนิดนึง ก็เน้นเน้นเน้นไหลๆไว้ก่อนนะช่วงแรก แล้วก็เอ่อเพิ่มรอบเนาะอืม ให้มันคูณเยอะๆแล้วก็รอเหรียญออกมานะฮะก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ ห้าห้าหก น่าจะโดนอีกฮะไม้สอง อ่ะเออได้อยู่นี่หว่า สวย ดี ดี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 แบบนี้ดี เพิ่มรอบมาหนึ่งฮะ คูณแค่หกสิบอ่ะ <coughs> พันเดียวไม่เฟี้ยวเลย อืม โอ้ จบเฉยวะ เออ แต่ก็ไปต่อไม้สามอะ ถ้าอย่างเกลืออย่างเกลือก็ทอนให้มันได้สักเจ็ดร้อยแล้วกัน จะได้ไปไม้สี่ อืม ได้มาร้อยยี่สิบเก้าคุณผู้ชม ผ่านมาครึ่งทาง ถ้าเหรียญออกอีกสักสองตัวนะน่าจะได้อยู่ เหล็กสองหมุนครับตอนนี้เพิ่งได้มาร้อยเก้าสิบสองบาทอ่าเพิ่มรอบมาหนึ่ง สวย ดันไปหนึ่งคูณยี่สิบฮะเพิ่มมาอีกหนึ่ง สวยงามและได้เหรียญด้วย โอ้คูณแค่สองก็เป็นหกสิบ แปดร้อยสามสิบแปดบาท ขอแค่อย่าว่าวรัวๆแค่นี้ก็พอ เฮ้ยเขียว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  เขียวลงเนี่ยอือหือแต่เขียวลงนะ แม่เขียวลงรู้เรื่องเลยคุณผู้ชมโอ้ยนี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้ แบบนี้ก็ดี ดีหรือเปล่าเก้าร้อยหกสิบก็ได้อยู่นะ อือหือ เพชรเขียวแม่งไม่ลงว่ะคูณห้าสิบห้านะคุณผู้ชมแต่เหรียญเรามีแต่คูณหนึ่งอ่ะ โอ้ สองพันแปด เฮ้ยเหรียญเยอะๆหน่อยดิคูณเยอะๆหน่อย อืมจะถึงคูณร้อยหรือเปล่า แต่ไม่มีตัวเพิ่มรอบเว้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่น่าจะถึงอยู่นะเนี่ย ไหลไปอีกครั้งหนึ่งถึงแน่นอน แต่จะได้เหรียญหรือเปล่า ถึงแน่นอนฮะแต่เหรียญจะลงโอ้เพิ่มรอบมาสอง เหรียญไปอยู่สักไกลเลยนะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่หนึ่งเหรียญขอคูณเยอะๆแล้วกัน ขออีกสักเหรียญได้ไหม ขออย่างเดียวอะกูอะเอ้ยเหรียญที่สองมาแล้วคุณผู้ชม เพิ่มรอบมาอีกหนึ่งฮะ แตกแน่ไม้นี้อืมคูณสองร้อยกับสามร้อยก็ได้อยู่ ห้าร้อยเท่าไม่น้อยนะ นี่แหละห้าพันห้าร้อยหกสิบคุณผู้ชม ว้าวไปหนึ่งโอ้ยอย่าเพิ่งว้าวดิเอาเหรียญมาก่อน โอ้โหจบเฉย โอ้ นี่ถ้าสองไม้แรกมันมัน มันไม่โดนนะนะ นี่ก็กำไรเลยนะแต่ว่าสองไม้แรกมันโดนไปซะเยอะนะ เอาลองปั่นดูหน่อยแล้วกันนะฮะ เผื่อเจอจอสั่นๆ ทีหนึ่ง อืม อืมเอา สี่สิบเจ็ดบาทก็ได้อยู่ เพราะเรา ลงทุนไปแค่ห้าสิบหก ยี่สิบเอ็ด จริงๆผมอยากไปต่อแต่ผมว่ามันมันน่าจะดูดกลับแน่ อย่างน้อยเราเอากำไรแล้วก็ไปเกมอื่นจะดีกว่าหรือไม่ก็หยุดพักก่อน เออผมไม่ได้ค่อยเล่นต่อเนื่องเหมือนในในไลฟ์สดเท่าไหร่นะแบบว่ามีกำลังกำไรผมก็พอก่อนนะ โอเคงั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยกันนะถ้าไปต่อน่าจะโดนจากดีก็จะกลายเป็นร้าย ไหนลองแบบนี้ดิ อ๋อคือการันตีเหรียญแน่นอนเนาะ แต่มันไม่มีคูณนะเด็ อืมแบบนี้ก็มีกำไรอยู่เหมือนกันนะป่ะป่ะเท่านี้แหละ